สวัสดีครับ ข่าวสั่นคั่นเหตุการณ์นะครับ คงจะมีต่อเนื่องช่วงเวลานี้นะครับ อันดับแรกขอเสนอข่าวนะครับที่ค้นพบนะครับปลาหมึกยักษ์นะครับขึ้นมาเกยชายหาดนะครับ ที่ซันตาโมนิกาแคลิฟอร์เนียนะครับนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่านะครับเป็นปลาหมึกยักษ์นะครับที่ถูกพัดมาจากทะเลลึกในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ที่มีผลกระทบมาจาก โรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับฟุกุชิมะที่ระเบิดนะครับ ถูกน้ำพัดพามานะครับตามกระแสน้ำนะครับ ซึ่งตรงตามกับการตรวจวัด ปริมาณ รังสีในน้ำในฝนในหิมะได้พอดี มาดูนะครับรายงานนะครับของ spaceweather.com นะครับก็จะบอกว่าตอนนี้นะครับ วันนี้แหละนะครับมี ความเร็วลมนะครับของพายุสุริยะเข้ามาถึง 700 กิโลเมตรต่อวินาทีนะครับหรือ 1.6 ล้านไมล์ต่อชั่วโมง ถ้าเป็นกิโลก็ประมาณ 2,500,000 กิโลเมตรต่อ 1 ชั่วโมงเข้ามายังโลกนะครับที่เกิดจากจุดดับต่างๆ เส้นกราฟเปลี่ยนไปนะครับตอนนี้นะครับมีการ จะบอกว่านะครับตอนนี้นะครับเป็นการส่งนะครับ บอลลูนสำรวจอวกาศชั้นบรรยากาศแทนนะครับอเมริกาได้วางแผนการให้เด็กนะครับทำเครื่องมือต่างๆสามารถตรวจวัดปฏิกิริยาดวงอาทิตย์ได้เองนะครับเพราะเขาเชื่อว่าดาวเทียมนะครับหลายดวงจะต้องตกนะครับหลังจากเกิด solar flare ครั้งใหญ่มาดาวเทียมคงทนทานไม่ได้นะครับอายุของดาวเทียมทุกวันนี้นะครับสร้างไปกะใช้10ปีไม่ถึง10ปีนะครับเจอพายุสุริยะไปปุ๊บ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 วงโคจรเสียต้องใช้พลังงานเพิ่มมากขึ้นนะครับต้านลมมากขึ้นทำให้อายุการใช้งานจะสั้นลงกว่าปกติ มาดูรายงานนะครับถ้าดูรายงานของ spaceweather.com เนี่ยจะเห็นว่า พายุกัมมันตภาพรังสีนะครับที่ผ่านมา 18 ชั่วโมงนี้มีระดับ S3 ตอนนี้ที่ S2 นะครับแต่ Radio นะครับ Blackout ไม่มีนะครับ Geomagnetic Storm ก็บอกว่าไม่มีนะครับตัวนี้ก็ว่าไม่มีนะแต่พอมาดูนะครับเว็บไซต์อื่นๆทั่วไปจริงๆแล้วนะครับ Data มาจากแหล่งเดียวกันขึ้นอยู่กับว่าใครจะมาโชว์หรือไม่โชว์ ถ้าดูตามนี้นะครับนี่เห็นว่า Active นะฮะ Watcher นะครับ Geomagnetic Storm ก็มีนะครับ Radiation Storm ก็มีเหมือนกันนะครับแสดงว่ามีทั้งพายุสนามแม่เหล็กและพายุกัมมันตภาพรังสีนะครับ แต่นะครับตอนนี้ปรากฏว่านะครับพลังงานต่างๆบนดวงอาทิตย์นะครับซึ่งจะเกิดปฏิกิริยาเป็นระเบิด X class M class เห็นไหมครับเหมือน flatliner ไหมครับ เหมือนถูกกดว่าให้ติดเงียบไปเลยนะครับ มีบางสิ่งบางอย่างนะครับมากดดันให้ดวงอาทิตย์เกิดปฏิกิริยาแทบไม่มีกระดิกกระเดี้ยอะไรเลยครับอันนี้เป็นจุดที่บอกว่ามีดาวนิบิรุสเข้ามานะครับมีการเหนี่ยวนำการโน้มถ่วงแล้วตรงนี้ครับก็บ่งบอกว่าความเย็นเยือกก็จะมาถึงโลกเราเหมือนกัน ดูต่อไปนะครับ เมื่อกี้นี้นี่คือบอกว่าถ้าดูจากของโนอาใช่ไหมครับโนอาเขาบอกว่า ไม่มีพายุสนามแม่เหล็กนะฮะมีแต่พายุกัมมันตภาพรังสีปัจจุบันนี้ S2 ครับแต่พอมาดูนะครับดูตัวอื่นบอกว่าอันนี้นะครับพายุสนามแม่เหล็กนะครับยังมีอยู่นะครับ มีอยู่ถึง G3 นะครับ G3 ทั้งหมดมี5ระดับนะครับวันที่9ถึงที่11เห็นไหมครับ รายงาน ถึงบอกว่าทุกครั้งที่เวลาดูนะครับต้องดูให้รอบคอบนะครับดูให้หลายๆหน่วยงานนะครับเพื่อจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นแต่เราอ้างเพียงเว็บไซต์หนึ่งเว็บไซต์ใดหรือหน้าหนึ่งหน้าใดกระทั่งองค์กรเดียวกันนะครับก็ได้ข้อมูลที่แตกต่างกัน จะเห็นว่านะครับตอนนี้นะครับปัจจุบันนี้นะครับพลังงานเข้าทางขั้วโลกเหนือนะครับก็ยังไม่ค่อยมากเท่าไหร่แต่ถือว่าหนักเหมือนกันขั้วโลกใต้หนักเหมือนกันเริ่มมาอีกแล้วนะครับ ลมสุริยะไม่ถึง400ปกติดีแต่ดูตรงนี้ครับเห็นตรงนี้ไหมครับความร้อนนะครับเมื่อวานนี้นะครับยังแค่ไม่ถึงแสนตอนนี้ความร้อนขึ้นมาประมาณ160,000 170,000 170,000 องศาเซลเซียสนะครับที่กำลังพัดผ่านโลกณปัจจุบันนี้นะครับปัจจุบันนี้พัดผ่านโลกนี่ฮะทั่วๆไปนะครับภูมิอากาศน้ำต่างๆนะครับ ดูความแปลกประหลาด นะครับของการรายงานของเส้นกราฟเห็นไหมครับ เส้นกราฟนี้ไม่เคยเจอมาก่อนครับนะครับ งั้นถามว่ามันคืออะไร จริงๆพูดจริงนะฮะผมก็ตอบไม่ได้มันคืออะไรรู้แต่ว่ามันมีพลังงานโปรตอนกับอิเล็กตรอนอย่างมหาศาลนะครับถาโถมนะครับเข้าสู่โลกในชั้นบรรยากาศแล้วการรายงานพวกนี้นะครับก็เป็นรายงานที่ถือว่าอัปเดตที่สุดแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็อาจจะ ไม่เท่า ของจริงๆเลยนะครับที่อยู่ที่นาซาซึ่งเขาไม่บอกเราหมดตามสูตรตามเดิมเขานะครับ ทีนี้พายุตรงนี้ครับฝรั่งนะครับทำคลิปมาเนี่ยผมพยายามตัดต่อย่อคลิปมาว่าเป็นยังไงบ้างฝรั่งบอกว่านะครับทำนะฮะว่าให้ระวังนะฮะพายุอันนี้ warning เขาบอกว่านะครับ พายุอันนี้ผมตัดต่ออันนี้เอาข้อมูลมาจากเว็บไซต์ของ spaceweather.com นะ NASA ว่า พายุที่วิ่งด้วยความเร็ว700กิโลเมตรต่อวินาทีหรือ 1.6 นะครับล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมงผมมาแปลงว่า700กิโลเมตรต่อวินาทีใช่ไหมครับจากวินาทีเป็นนาทีเป็นชั่วโมง700คูณ60คูณ60คือ 2,520,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือพายุสุริยะที่วิ่งเข้าสู่โลกผ่านโลกตอนนี้นะครับด้วยอุณหภูมิความร้อนที่จับได้สักครู่นี้นะครับคือประมาณ 170,000 องศาเซลเซียส นะครับ ทีนี้ ในเว็บไซต์เครือข่ายของอาจารย์โป๊กมีว่าภาพถ่ายนะครับ ตรงนี้ที่บอกว่าคืออะไรครับทุกคนเชื่อว่านี่คือดาวนิบิรุสนะครับขนาด10เท่าของดาวพฤหัสที่เข้ามาและอันนี้นะครับก็เชื่อว่ามีผลกดดันทำให้ ดวงอาทิตย์ตอนนี้เป็น flatliner คือปฏิกิริยาค่อนข้างจะนิ่งนะครับนิ่ง ทีนี้รายงานนะครับอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับซึ่งจับได้บอกว่าความเร็วลมนะครับที่ออกมานะฮะความเร็วลมตรงนี้แปลกอย่างนะครับ ออกมาตอนแรกนะครับก็คือที่นาซาแถลงมาใช่ไหมครับว่า700กิโลเมตรต่อชั่วโมงถูกครับไม่เถียงแต่ พอออกมาแล้วเนี่ยความเร็วมันสูงขึ้นครับ ด็อกเตอร์ก็พบว่า confirm ว่าสูงขึ้นนะครับงั้นตอนนี้จากความเร็วที่ว่า 2,520,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นกลับกลายเป็นความเร็วที่ประมาณ 8,640,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับหรือ 2,400 กิโลเมตรต่อวินาที เห็นความแรงไหมครับ แต่ทำไมข่าวต่างๆเงียบค่อนข้างจะหมดเลยนิ่งๆนะครับ ตรงนี้นะครับที่บอกว่า พายุสุริยะเข้ามาแล้วเนี่ยมีผลต่อดาวเทียมสั้นลงเพราะว่าที่บอกว่าวงโคจรนะครับต้องทานเหมือนเราขับรถใช่ไหมครับขับรถธรรมดา กับขับรถต้านลมนะฮะ ขับรถต้านลมเนี่ยใช้สมาธิเยอะใช้พลังงานเยอะนะครับน้ำมันเยอะนะครับหรือการขับเรือทวนน้ำ ลักษณะเดียวกันนะครับคือทำให้นอกจากรังสีพวกนี้นะครับจะมาทำลายอุปกรณ์ดาวเทียมแล้วนะครับยังทำให้เชื้อเพลิงพลังงานต่างๆนั้นใช้มากขึ้นนะดาวเทียมอายุสั้นลง ตรงนี้ครับเป็นภาพถ่ายที่การระเบิด blasting มานึงเขาบอกว่านะครับจริงๆแล้วพายุตรงนี้นะครับมันไม่ใช่ S3 เป็น S5 เลยนะครับ S5 ออกมานะครับวันแรกที่ออกมาที่จุดดับที่1936จำได้ไหมครับที่ไปด้านหลังนะฮะ จุดดับนี้อยู่ทางด้านหลังแล้วแต่ระเบิดรุนแรงมาก กึ๋งพายุกัมมันตภาพรังสีมาถึงโลก นะครับซึ่งเป็นการตอกนาซาว่าจริงๆแล้วเนี่ย ระเบิดด้านหลังนี่มีความแรงเหมือนกันและชัดว่า ระเบิดด้านหลังขนาด S5 เลยนะครับนะฮะ ฝรั่งเตือนว่าไงครับของเขาคือใช้ tin foil ครับ ครอบหัวเพราะว่าคลื่นสมองสำคัญที่สุดนะครับสำคัญที่สุดนี้แต่เราคงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดปวดหัวเวียนหัวก็อย่าแปลกใจนะครับเป็นอาการปกติ ที่บอกว่านะครับ flatliner เห็นไหมครับ flatliner อันนี้นะครับก็ของเพื่อนต่างชาตินะครับเขาว่าวิอะไรเนี่ยมัน strange CME expect ทำไมครับทั้ง solar wind ทั้ง density ทำไมเป็นอย่างนี้เพราะอะไรครับเพราะว่า มันเกิดแรงกระชากอย่างมหาศาลกับความเร็วนะครับที่ปะทะเข้ามาอย่าลืมว่าระลอกที่มานั้นไม่ใช่มาระลอกเดียวนะครับมา 2-3 ระลอก อากาศที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมหาศาลนะครับ น้ำตกไนแองการานะครับน้ำตกที่กลายเป็นน้ำแข็งหมดเลย นะครับความเย็นจัดตรงนี้ประมาณ-40 องศาเซลเซียสนะครับ รถกลายเป็นน้ำแข็งนะครับ ปรากฏการณ์แบบนี้ไม่เกิดขึ้นบ่อยนะครับไม่เกิดขึ้นบ่อยจะถามว่าเคยเกิดไหมคงเคยเกิดนะครับนะแต่ตามประวัติศาสตร์ record นั้นไม่เกิด ก็เกือบทั้งประเทศแบบนี้แคลิฟอร์เนียยัง0 องศาเลยครับ ฟลอริดาก็2 องศา นะฮะมาดูบ้านเราครับ เส้นที่นะครับ1022 24 1018เนี่ยหย่อมความกดอากาศสูงอุณหภูมิต่ำเห็นไหมครับตอนนี้นะครับเส้นที่18เนี่ยนะครับมาพาดผ่านมาผ่านประเทศลาวนะครับประเทศลาวแล้วตรงนี้อยู่ใกล้ๆแม่สายเชียงรายนะครับถ้าดูเส้น1016นะครับ1016นี้ลงมาด้านล่างแล้วเข้าเขตประเทศไทยแล้วความเย็นจากวันก่อนนะครับ1016นี้นะครับ นะฮะ1016นี้ยังไม่เข้าสู่ประเทศไทยแต่วันนี้เข้าประเทศไทยแล้วนะครับ ตรงนี้ครับ1024 1022เนี่ยความกดอากาศสูงคุณต่ำที่อาจารย์พัฒนาบอกว่าจะเข้าถึงประเทศไทยเริ่มหนาวจริงๆก็คือ11แล้วก็13จะเริ่มเห็นการชัดๆนะฮะและจะหนาวมากถึง16วันที่16ครับจะหนาวที่สุดนะครับและความเย็นนี้อาจลงต่ำถึงชุมพรสุราษฎร์ธานีนะครับงั้นกรุงเทพมหานครภาคกลางนะครับอุณหภูมิน่าอยู่ระหว่าง 12-18 องศาเซลเซียสนะครับส่วนภาคเหนือเขาสูงแน่นอนครับอุณหภูมิติดลบ นะครับติดลบในช่วงเช้าๆใกล้รุ่ง อุณหภูมิเลขตัวเดียวนะครับงั้นก็เป็นต้องระวังกันไว้นะครับ นอกจากอุณหภูมิหนาวแล้วนะครับ สิ่งนะครับที่พายุสุริยะมีผลกระทบต่อโลกเรา บางทีอาจจะมองข้ามไปนะครับเช่นใกล้ๆคือภูเขานะครับมาลาปีนะครับมาลาปีนี้อยู่เกาะชวานะครับด้านล่างของอินโดนีเซียเกิดการระเบิดหลายครั้งใช่ไหมฮะถ้าดูข่าวมาหลายครั้งมากและภูเขาซินาบังนะครับก็มีการระเบิดหลายครั้งด้วยเช่นเดียวกัน นะซินาบังนี่ระเบิดแล้วน่ากลัวมากครับเพราะอะไรไหมครับเพราะซินาบังนี้อยู่ใกล้ ดานัวโทบาซึ่งเป็น super volcano เป็นภูเขาไฟ super volcano เป็นน้องเยลโลสโตน แต่ปรากฏว่าการระเบิดของ ดานัวโทบานั้นปล่อยเถ้าถ่านมากกว่าเยลโลสโตนประมาณเท่าครึ่ง นะครับถามว่า ซินาบังตรงนี้ครับที่ระเบิดเมื่อสักครู่นี้นะครับดานัวโทบานี่คือครับนี่คืออาณาเขตของ super volcano นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับคืออภิมหาภูเขาไฟ ที่ว่าพื้นที่เล็กกว่าเยลโลสโตนแต่ระเบิดแล้วปล่อยเถ้าถ่านมามากกว่าเยลโลสโตนประมาณเท่าครึ่ง ระยะห่างนะครับถือว่าใกล้เคียงนะครับงั้นนักวิทยาศาสตร์ก็ประกาศเตือนว่าไอ้ภูเขาไฟลูกนี้ครับมีโอกาสระเบิดเมื่อไหร่ก็ได้เพราะมันเลยเวลาการคาดการณ์สะสมพลังงานแบบทฤษฎีเก่ามาแล้วแต่ทฤษฎีใหม่ตอนนี้ไฟฟ้ามาเยอะนะครับการระเบิดมา งั้นการเตรียมตัวนะครับเราเตรียมตัวป้องกันแค่ไหน ถ้าเรามีการเตรียมพร้อมแล้วนะครับมีอาหารมีน้ำยามีพลังงานความร้อนทุกอย่างปั๊บเนี่ยเราก็จะไม่ลำบากมากนักนะครับงั้นเน้นว่า เตรียมไว้ก่อนครับเหมือนรถยนต์ใช่ไหมครับต้องมียางอะไหล่ ทำไมไม่ถอดออกครับรถที่ไม่เคยยางแตกคุณต้องมีไว้เพราะถ้าเกิดวันใดที่ยางมันแตกเนี่ยนะคุณจะ พาตัวเองและครอบครัวรอดได้นะครับอาหารน้ำยานะครับ เครื่องนุ่งห่มกันหนาวเตรียมพร้อมติดบ้านติดรถที่ทำงานไว้และเตรียมแผนการอพยพด้วยหากจำเป็นว่าจะต้องเดินทางเส้นทางไหนไปบ้านญาติไปบ้านใครนะครับเหตุการณ์นี้ ผมก็ยังเชื่อว่านะครับ มันต้องเกิดครับนะครับเราอาจจะคาดการณ์ได้ไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่นักแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันถูกมาเสมอเพียงแต่ว่าเวลาอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างนะครับเพราะเหตุปัจจัยหลายๆอย่างเหมือนที่มีดาวบางดวงเข้ามากดดันให้ดวงอาทิตย์พลังงานต่ำลงนะครับมีบางสิ่งบางอย่างทำให้ดวงอาทิตย์เกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ระเบิด นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นตัวช่วยครับ เราคาดการณ์ล่วงหน้าได้เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตได้ครับสวัสดีครับ